ครับก็ตั้งแต่ 6:30 เป็นต้นไปแหละครับ
คุณเอง
ครับขอที่เด็ดวันนี้หน่อยครับ
เดี๋ยวคุณเองให้ทีเด็ดเลยนะ
ครับ
วันนี้ต้องให้ทีเด็ดเลยนะ
ฮะ
แล้วคุณท็อปด้วยให้ทีเด็ดคนละคนแล้วก็แฟนมวยก็ไปพิจารณาเองว่า
ครับ
ใครจะเป็นทีเด็ดกันแน่นะครับ ที่แน่ๆหลายๆคนถามว่าช่วงนี้ รายการศึกเพชรเจ้าพระยาของเสี่ยยูริไปไหนทองอยู่ไหมทองยังอยู่ครับ
ครับ ยังอยู่ครับ
ทองอยู่นะครับทองอยู่
ครับ
รู้ไหมทองอยู่เป็นใคร
ใครครับ
อ้าว ทองอยู่พิรมทัพ อดีตผู้ช่วยโปรโมเตอร์ผู้จัดของช่องเจ็ดสีมวยศึกดาวรุ่งทุกชีวิตเจ็ดสมัย ในสนาม สมภพศรีสมวงศ์หรือว่าพี่อึ่งนะครับแล้วก็มาช่วยทางอัศวินดำ ท่าน พลตำรวจตรีดร.เสวกเป็นสินชัยนะครับทองอยู่พิรมครับ
ครับ
ตอนนี้ยังอยู่ครับพิรมอยู่แล้วก็
ยังอยู่ครับ
เจ้า คุณเดวกุย
ครับ
ก็ยังอยู่แล้วก็คุณจักริศรีตะเวงก็ยังอยู่ในทีมงานของอัศวินดำนะครับ ครับ หลายคนถามว่าเสี่ยยูริตอนนี้แน่นอนครับอีกไม่ช้ารายการศึกเพชรเจ้าพระยาของเสี่ยยูริก็จะมาให้แฟนมวยได้ฮอตไลน์เข้ามาร่วมสนุกกับทอง กับทีวีสีจอแบนกับไมโครเวฟนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คงจะ ไม่เคยรอนะครับเดือนหน้านี้ก็มีรายการออกมาให้นะครับก็ติดตามช่อง TCC TV ผ่านดาวเทียมช่อง 8 แห่งนี้ในรายการหมึกสนุนครับก็จะมีทองมาแจกมีทีวีมาแจกนะครับอ่ะตอนนี้เราเข้าวิจารณ์เลยครับ
ครับก็ไปที่คู่แรกของศึกเพชรยินดีในค่ำคืนนี้กันเลยครับก่อนเวลาคู่แรกครับเพชรสารคามแอลตามสั่งครับมาชั่งเป็น 107.6 ปอนด์ลดไป 1.6 ปอนด์พบกับเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยมาชั่งเป็น 106 ปอนด์ครับ
ครับคู่นี้เพชรสารคามครั้งสุดท้ายนี่ชนะคมสิงห์สารคามที่ลุมพินีเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนอุ้ยเสี่ยวป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับแม่คู่นี้ คู่ขี้ครับก็ยังมองที่เพชรสารคามแอวตามสั่งครับช่วงนี้สดเหลือเกินร่างกายสภาพดีกว่าแน่เสียสีปะทะวันนี้ได้ใหญ่ด้วยจะเอาชนะเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยเป็นไปแบบคู่ขี้เปิดหัวศึกเพชรยินดีสนุกครับ
ครับก่อนเวลาคู่ที่2ครับฤทธิเทวดาสิทธิกุลมา 45 กิโลครึ่งลดไป 1 กิโลพบกับเพชรเคียนซาสวีรพลมา 44 กิโลลดไปครึ่งกิโลครับ
ครับเจ้าฤทธิเทวดาสิทธิกุลนี่ครั้งอุทานี่แพ้คะแนนเพชรลูกมะขามหวานที่ลุมพินีครับ ถึง2 ครั้งเลยทีเดียวเพชรเคียงชาสวีรพลนี่ ชนะคะแนนกึกก้องพยัคฆ์เมืองชนคู่นี้เทวดาอาวุธหลากหลายความเป็นมวยได้เปรียบเพชรเคียงชาเข่า ปั้มตีดุดันยันเลิกครับแหมคู่นี้ วันนี้เจ้าฤทธิเทวดานี่แกได้ตัวน้ำหนักครับ แกลด1 ปอนด์แต่ว่าชกเย็นครับนะครับชกเย็นนะครับเอาฤทธิเทวดาสิทธิกุลครับต้านอยู่นะครับฝีมือมวยเอามวยครบเครื่องกว่าดีกว่ามวยเข่า อาชีพเพชรเคียงชาสวีรพลครับ
ครับมาคู่ที่1ในรายการครับธงชัยสิทธิ์ธงศักดิ์มาสอบ 49.8 กิโลชั่งจริงเป็น 109.8 ปอนด์ต่อ 2 ปอนด์ลดเกินไป 0.2 ปอนด์พบกับยอดวิชาส บุญยสิทธิ์ครับมาสอบ 51 กิโลครึ่งชั่งจริงเป็น 112.8 ปอนด์ลดไป 0.8 ปอนด์ครับ
ธงชัยสิทธิ์ธงศักดิ์ข้างอุทาชนะพญาหนอนสอธรรังสีที่ลุมพินี ยอดวิชาสอบุญสิทธิ์ข้างอุทาชนะเพชรดำสอด่านชัยที่โคราช คู่นี้ธงชัยก็เป็นมวยประเภทเข่าอาชีพปั้มตีแทงดุดันยันเลิกส่วนเจ้ายอดวิชา สอบุญสิทธิ์นี่เอาหลากหลายครับความเป็นมวยทุกรูปแบบครับ กับความเป็นมวยดีกว่าคิดว่าฝีมือมวยต้นๆนี่ไปก่อนแน่เสียดสีปะทะปลายๆก็ยังออกที่ธงศักดิ์สิทธิ์ธงศักดิ์ครับเข่าในเหนียวแน่นปั้มตีดุดันแล้วก็เป็นมวยในรายการครับน่าจะดีกว่ายอดวิชาสอบุญสิทธิ์
ครับมาคู่ที่2ในรายการครับกุมารแท้ลูกพระบาทมาสอบ 50.3 กิโลชั่งจริงเป็น 110.4 ปอนด์ลดไป 0.4 ปอนด์พบกับอัยราปอเมืองสุรินทร์มาสอบ 50.8 กิโลชั่งจริงเป็น 110.4 ปอนด์ลดไป 0.4 ปอนด์ครับ
คู่นี้เจ้ากุมารแท้ลูกพระบาทนี่ครั้งสุดท้ายแพ้เพชรนครสรดายิมครับส่วนอัยราเมืองสุรินทร์ครั้งสุดท้ายเสมอดีสอเพลินจิตที่สุรินทร์ในกรุงนี่วันนั้นชนะน็อกยก3ยอดเงินต่อเฉลิมชัยครับ ครับคู่นี้กุมารแท้นี่แม่เป็นมวยจังหวะไอ้เข่าแทงปั้มผ่านพวก ชื่อดีๆมามากกว่าครับวันนี้ก็ยังมองว่ากุมารแท้ลูกพระบาทครับเสียสีปะทะตัวใหญ่ๆมามากกว่าครับน่าจะดีกว่าอัยราปอเมืองสุรินทร์
ครับเลจวีเปิด 3-2 อยู่ที่กุมารแท้ครับ
ครับมาคู่ที่3ครับวันชัยสกิติศักดิ์มาสอบ 49.3 กิโลชั่งจริงเป็น 108.4 ปอนด์ลดไป 0.4 ปอนด์พบกับเพชรนครสรัตดายิมมาชั่งเป็น 109.4 ลดไป 1.4 ปอนด์ครับ
วันชัยสองอีศักดิ์ครั้งสุดท้ายชนะก้องไกลลูกของตันที่สงขลาครับ ส่วนเพชรนครสรดายิมครั้งสุดท้ายนี่ชนะกุมารแท้ลูกพระบาทที่ลุมพินี คู่นี้วันชัยนี่เป็นมวยทรดปั้มตีแทงดุดันยันเลิกครับเพชรนครนี่ก็ดุดันยันเลิกเหมือนกันโอ้โหเพชรนครได้ใหญ่นะครับวันชัยนี่ตัวเล็กกว่าวันนี้แม่ แต่ชื่อชั้นการผ่านมวยชัยดีกว่าเยอะแต่เพชรนครนี่โอ้โหช่วงหลังนี่แกสดจริงๆครับไม่เคยแพ้ใครเป็นเวลาการชกนี่เป็น40 ครั้ง วันนี้เอาเพชรนครสรดายิมครับวันนี้จะพลิกเอาชนะนักชกรุ่นพี่ตัวเล็ก วันชัยสอกิศักดิ์ครับ
ครับเดจวีเปิดเสมออยู่ที่วันชัยครับ
ครับมาคู่ที่4แสงมรกตตะวันมาสอบ 49.3 กิโลชั่งจริงเป็น 108.8 ปอนด์ลดไป 0.8 ปอนด์พบกับฝนหลวงสิทธิ์บุญมีมาสอบ 49 กิโลครึ่งชั่งจริงเป็น 109.2 ลดไป 1.2 ปอนด์ครับ
แสงมรกต3ข้างหลังชนะเพชรบ้านแขกสอบ้านแขกที่ราชดำเนินชนะมูตูไก่ย่าง5ดาวที่ลุมพินีครั้งสุดท้ายชนะเทนิกนอกเอายก3เพชรสุราชสอยุพินดาที่ลุมพินีครับฝนหลวงสิทธิ์บุญมี3ข้างหลังชนะเพชรดำสอด่านชัยชนะยอดเงินต่อเฉลิมชัยชนะเมธีเกียรติปทุมคู่นี้สดต่อสดครับ สดเห็นว่าแสงมรกตเกียรติรัชนกครับเป็นมวยเข่าปั้มตีดุดันยันเลิกครับแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับฝนหลวงอาวุธหลากหลายครับเป็นมวยก็ได้เปรียบเข่าในก็ใช้ได้เข่าด้วยกันออกแสงมรกตเกียรติรัชนกครับค่าตลดความแข็งแกร่งได้เปรียบกว่าครับดีกว่าฝนหลวงสิทธิ์บุญมี
ครับเลยเปิดใครต่อรอคู่นี้
ครับมาคู่ที่5ครับไตรจักรสิทธิ์จอมไตมาสอบ 57.1 กิโลชั่งจริงเป็น 126.2 ปอนด์ลดไป 0.2 ปอนด์พบกับก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีมาสอบ 57 กิโลครึ่งชั่งจริงเป็น 126.6 ลดไป 0.6 ปอนด์ครับ
ไตจากแพ้คะแนน F6 ราชานนท์ชนะนอกยก2เจนลบศักดิ์หอมสินครั้งสุดท้ายแพ้ 3A ทรัตนเกียรติส่วนก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมี3ข้างหลังชนะเหล็กก้าธนสุรนครชนะแสงเก่งจอนพรัตน์ ชนะพลังทิพย์สจมนตรีที่ลุมพินีครับคู่นี้ไตจากรุ่นพี่ครับก้องศักดิ์รุ่นน้องเมื่อกี้ฟอร์มการชกสดใสเหลือเกินออกก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีครับรถชกรุ่นน้องครับมวยซ้ายเตะเข่าแทงปั้มตีดีกว่าไตจากสิทธิ์จอมตายมวยทรดหมัดหนักแรงครับ
ครับเลยเปิดเสมออยู่ที่ไตรจักรครับ
คู่6ธนูดำสิทธิ์ออกครับช่าง 130.4 ขีด เด็กเกรียงไกรสอม่านธนาสารมาแล้ว30 ปอนด์.4 ขีดเท่ากันธนูดำ สิทธิ์อนี่เป็นมวยจังหวะเตะต่อยแรงครับเด็กเกรียงไกรสอม่านธนาสารนี่ก็เป็นมวยจังหวะเตะต่อยแรงครับคู่นี้ออกที่ เด็กเกรียงไกรสอม่านธนาสารครับจะพลิกเอาชนะธนูดำสิทธิ์อไปได้และคู่ท้ายเจ้าขุนศึกสอสุชาติ39 กิโลเพชรสมีหลาราชานนท์4 กิโล.3 ขีดลดเป็น1ปอนด์1กิโลกับ3ขีดครับคู่นี้ออกเพชรสมีหลาราชานนท์ครับดีกว่ายอดขุนศึกครับ
ครับดูตารางดาวเลยครับอาจารย์เชียนให้ไปที่อัยลากับแสงมรกตครับคุณชัยไทยรัตน์ให้ไปที่เพชรนครกับแสงมรกตโอสิทธิ์อูไปที่ก้องศักดิ์ครับจาวีให้ไปที่กุมารแท้ครับปิดท้ายที่เซียนอูครับแสงมรกตตะวันครับ
ครับ การลงมาอยู่ผลหลวง เชื่อรู้ให้แสงมรกตก็ลง
ครับอยู่แสงมรกตครับ
อยู่แสงมรกตนะครับ
ครับ
ลงดาวผิดไปตกดาวไปนะครับครับวันนี้เวลาหมดครับหมดเวลาขอให้แฟนบัตรมวยที่ชมรายการสนุเฮงเฮงรวยๆกับการต่อสู้ศึกเพชรยินดีมวยดีที่คุณพิสูจน์ได้เย็นวันนี้ครับสวัสดีครับ